จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเรามีเพื่อนเป็นเจ้าของแมพวันพีชในเกม Roblox จะได้ของมากแค่ไหน หรือสิทธิพิเศษอะไรต่างๆนานาที่จะมากกว่าคนอื่น เปิดมาเวลตันเลย เฮ้ย เกินไปเปล่าแล้วจะเป็นยังไง ไปดูแต่เดี๋ยวก่อนก็จะไปดูครับผมมีของดีมาแนะนำร้าน Crystal shop ถ้าใครกำลังมาหาร้านเติม Robux หรือว่าจะเป็นร้านกด game pass ในเกมต่างๆ blox fruit เนี่ย All Star เนี่ยซึ่งแน่นอนครับว่าราคาถูกกว่าคุณเติมเองแน่นอนก็อยากให้รู้นั่นแหละครับว่าคุณก็เห็นว่าผมเติมมาหลายๆคลิปแล้วและนอกจากร้านเติมเกมก็มีไก่ตันนู่นนี่นั่นขายอีกต่างหากโหแบบทุกอย่างอ่ะครบจบในร้านเดียว ถ้าใครสนใจครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยเด้อผมแนะนำเป็นอย่างยิ่งเลย Master Pirate อ้ำก็จะแปลกใจมากกว่านี้ครับคือแบบนี้ผมไม่ได้อยู่ดีๆสุ่มจิ้มมาอยากอัดคลิปแล้วก็อัดไม่ใช่ไม่ใช่เพราะเนื่องจากครับแบบนี้มีความพิเศษนิดหน่อย ซึ่งใน map อาจจะเหมือนแบบว่าพี่ทั่วไปที่คุณเคยได้กันอะไรแบบสนุกสนานอะไรเงี้ยแต่แบบนี้เนื่องจากว่า map เพื่อนผมเนี่ยคุณเห็นเฮียตัวนี้ไหมหัวขาวเสื้อสีขาวแล้วก็แถบสีฟ้าๆเนี่ยใช่ไอ้หนูนี่เพื่อนผมเองครับแล้วก็แน่นอนด้วยความเส้นสายใหญ่โตนั้นผมรู้ว่าเพื่อนผมทำ map ผมก็เลยไปจัดการ ใช่คุณไอ้หนูนี่ไม่แค่ที่เข้ามาในเซิร์ฟแล้วก็มีแอดมิน2คนนี้แล้วอยู่ดีๆเขาไม่รู้ไอ้หนูนี่ดวงหล่นทับหรืออะไรนะคืออยู่ดีๆก็ได้แบบโอ้เลเวลแบบเพียบอ่ะคือน่าจะดวงหล่นทับเขาคือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วก็ได้ดาบโยรุแถมก็ได้ผลแมกมาที่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้มาแค่ผลแมกมาทำไมแต่ก็นั่นแหละครับส่วนสรุปง่ายๆคือเพื่อนผมเข้ามาเสกของให้เพื่อที่จะให้ผมเอาไปเล่นใช่ก็แม่ปกติเราเล่นมันก็ต้องแบบฟาร์มใหม่ทุกครั้งอะครั้งนี้ไม่อยากฟาร์มแล้วก็ขอให้เล่นแบบโหดๆโหดๆเหมือนคนเท่ๆเขาบ้างเถอะซึ่งก็มาครับเตรียมตัวรับกับความบันเทิงได้เลยผมแบบนี้ผมนี่ของเยอะสุดในเกมอาจจะพบกับความลุกเป็นไฟในเซิร์ฟได้แน่นอน ซึ่งผมก็อาจจะของเยอะสุดในเซิร์ฟละมั้ง อาจารย์นะ เอ้ยทำสวยดีนะโลโก้อะไรพวกเนี้ยซึ่งแต่เดี๋ยวก่อนครับแบบนี้อะไรทำดีผมจะชมซึ่งอะไรทำไม่ดีผมจะด่าก็แล้วกันก็แม้ map เพื่อนผมอ่ะเดี๋ยวหาว่าอวยผมจะพยายามไม่อวย map แล้วกันครับก็ map เพื่อนผมอ่ะนะไหนดูซิตอนนี้ผมมีอะไรบ้างเวลตันแล้วก็ โอ้เงิน10 ล้านแล้วก็เพชรแดง10 ล้านซึ่งผมไม่รู้เลยซ้ำว่าจะเอาไปทำอะไรคือไอเราก็รวยซะด้วยไงตอนเนี้ยแหมของเยอะซะด้วยไงแต่เล่นก็ไม่เป็นคือ แหมก็รวยอย่างเดียวอะมีแต่ของทั้งตัวแต่เอาจริงแบบนี้ทำใจเซอร์อยู่นะใจโตมโหฬารเลยอันนี้ก็น่าจะเป็นรูปปั้นของเพื่อนผมเองครับมันชื่อไออ้นใช่ไออ้นคุณจำชื่อไว้ชื่อนี้ไออ้นให้ผมเก็บโปะได้แค่นิดเดียวอ่ะอ้นอ่ะอันนี้คือเจ้าของ map ครับเป็นรูปปั้นเฮียแกซึ่งจะดีกว่านี้ฮะถ้าข้างหลังเฮียแกตรงนู้นสักเล็กๆก็ยังดีมีรูปปั้นผมสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยนี่เลยขอยืมหัวเลยเป็นไงล่ะฮะจะไม่แน่ครับไม่แน่สักวันหนึ่งเขาเล่นไปเรื่อยอาจจะแบบได้รับการเลื่อนยศได้คำสั่งแอนโมแอนเมนมาใช้อะไรงี้บ้างอ่ะแบบเพื่อสนิทขึ้นอะไรงี้ไงแล้วค่อยๆสืบคานเข้าไปแล้วก็ยึด map เข้าไป map ตัวเอง ผมเชื่อว่าเจ้าของแบบก็ดูคลิปนี้อยู่อันนี้อะไรเนี่ยผลปีศาจเหรอโอ้โมเดลทำใช้ได้เลยจ้ะเนี่ยสวยสวยสวยอะไรสวยมาสวยครับไอ้ที่ผมแปลกๆผมจะเอามันแปลกๆเขาแล้วกันไหนดูซิเขาให้อะไรผมมาใช้บ้างเอ่ยไอ้หนูโบกมือตรงนั้นน่ะมีอะไรให้บ้างเปล่ามีครับผลปีศาจเต็มเลยโอ้โหดูเหมือนแค่จะให้ผลปีศาจผมมาแบบเพียบเลยครับแล้วผลอะไรโหดอ่ะเอ้าแล้วทำไมผลแบ็กมาซื้อไม่ได้อ่ะ collectible คืออะไรวะที่ผมซื้อไม่ได้อะไรอ่ะทำไมกันหนอเอ๊ะแต่ผมจำได้นะมันเขาให้ผมแม็กมาผมมาอย่าบอกนะคือมันหายากจนกระทั่งเขาต้องเลยต้องให้มาโอ้เดี๋ยวต้องไว้ลองครับต้องไว้ลองผล phoenix เอา ผล phoenix ใช้ก็ได้แม่งมีคำว่า godly ด้วยทำไมต้องเป็น godly อ่ะเอาผมใส่เป็น godly ไม่ได้เหรอเอาผล phoenix ก็ได้แหมให้ของมาครบเลยยังไงก็ต้องใช้แล้วนะโถเดี๋ยวลองให้นะเดี๋ยวลองให้นะไม่ต้องห่วงมี skill อะไรบ้างเนี่ย phoenix pineapple โทษที พอดีเราก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษด้วยไงยืนทำไร ตายเลย ไม่ตายเว้ยแต่เมื่อกี้เอฟเฟกต์สวยอยู่นะไม่ได้อวยเพื่อนไม่ได้อวยแมปเพื่อนนะแต่เอฟเฟกต์สวยจริงมันคือแบบโอ้ อ๋อเป็นการปล่อยพลัง phoenix ไปใช่ไหมเดี๋ยวครับตอนนี้คือผมอยากเจอคนอะไรเงี้ยแบบมือใหม่ที่โดนมือใหม่เหมือนกันซึ่งผมจะตบพวกมือใหม่อันนี้ก็คือ Starter Island โอ้เขียนบอกหมดเลยเหรอ Log Pose Seller โอ้ทำดีทำดีทำดีไม่เร็วไม่เร็วอะไรทำดีแล้วก็มาทำดีครับนั่นที่บอร์ดอะไรอ่ะ top เหรอ top เซิร์ฟอันนี้คือคนแบบเก็บ battle pass งี้เหรอแล้วผมมีเปล่าวะเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะผมมีโอ้โหผมมี battle pass ด้วยเว้ยโอ้ครับเกิดดีผมมี battle pass เขาด้วยเหรอนี่ขนาดไม่เคยเล่นเลยเนี่ยแม่คือจะบอกเนี่ยผมเก็บ battle pass ตันแล้วอย่างน้อยข้างหน้าผมก็ต้องติดบอร์ดบ้างละอย่าลืมครับฝากมาดูชื่อผมด้วยผมอาจจะติดบอร์ดก็ได้ซึ่งถ้าไม่ติดครับ อันนี้คือล่าค่าหัวใช่ไหมผมเดาครับว่าที่หนึ่งนี่น่าจะเป็นแอดมินครับใครมันจะไปล่าขนาดนั้นวะนั่นน่ะอันนี้เจ้าของเซิร์ฟฮะอันนี้เจ้าของเซิร์ฟมันชื่อไออ้นมันชื่อไออ้นครับมันชื่อไออ้น แล้วยืนดูอะไรเนี่ยฮะตัวลุงอ๋อเรือแม่น้ำครับเพื่อนผมมันมีชื่อว่าไออ้นนี่มันยืนแอ๊กแอ๊กอยู่ตรงนี้ยืนตัวเหลี่ยมเป็นหินอยู่นี่นี่เป็นรูปปั้นครับเป็นเจ้าของเซิร์ฟซึ่งผมคิดว่าสักวันหนึ่งผมก็อาจจะกลายเป็นเจ้าของเซิร์ฟเหมือนมันก็ได้คือถ้าเล่นบ่อยๆเขาก็อาจจะให้เราแบบมีแอดมินอะไรงี้บ้างนะ ก็อาจจะนะอาจจะก็พูดเฉยๆอ่ะบางทีก็แบบให้คำสั่งแอดมินมาเล่นสักหน่อยก็ยังดีแต่ก็ไม่ได้หวังอะไรบ้างแล้วครับให้ของมาเยอะขนาดนี้ก็ดีแล้ว skill ต่อไปอ่ะโอ้นี่ฮิวกูทำสวยอ่ะนี่ผมไม่ใช่เล่นๆเลยนะนี่อะไรครับ อันนี้พุ่งเข้าไปเตะ skill เนี้ยจะเป็นแบบร่างเต็ม โอ้ยทำสวยทำสวยไม่ใช่เล่นไม่ใช่เล่นแต่ผมลืมปิดเพลงเกือบแล้วไงลิขสิทธิ์กินกูแน่ เฮ้ยทำดีทำดี smooth นะ smooth นะไม่ใช่เล่นเฮ้ยแต่แม้จะให้เรามาบินเล่นในเกาะหลักคงไม่ใช่ละมั้งอันนี้อะไรอ่ะโคมไฟเหรออุ้ย1,000เลยไม่เป็นไรครับรวยมีตัง10 ล้านโอ้ตังค์ล้นแล้วเสียดายจังแหมอุตส่าห์ไม่ได้10 ล้านเฟี้ยวๆดาบไม่ซื้อ log post ไม่รู้ล่ะซื้อ log post ไปก่อนปิดไปไม่ถูก log post ที่จะพาไปไหนหนอนำไปที่อะไรเลสแคนนิเพจเดี๋ยว อ๋อคือลองโพนนี่ก็คือพาไปได้ทุกเกาะเลยงี้หรอโอ้ของโคตรดีอันนี้ถือว่าอำนวยความสะดวกครับแต่ประเด็นคือผมไม่รู้ด้วยซ้ำผมต้องไปเกาะไหนผมจะรู้ไหมเนี่ยผมต้องไปเกาะไหนอ่ะแต่พิมพ์มั่วๆไปก่อนแล้วกันอ๋อนี่ไงนี่ไงแม้เขาก็มีบอกนี่ว่าต่อไปคือเวล30แต่ผมไม่สนแล้วผมเวลตันแล้วช่างมันเถอะ ผมอยากเจอคนน่ะเดี๋ยวผมบินก่อนอัพแปลงร่างเลยผมสามารถกดฮาคิสังเกตหรืออะไรพวกนั้นได้ไหมแบบผมจะเห็นคนอะไรเงี้ยซึ่งจากการดูเวสเซิร์ฟแล้วครับไอคนที่ค่าหัวเยอะสุดนี่ก็น่าจะโหดสุดซึ่งผมที่ค่าหัวศูนย์แต่ของเยอะก็อาจจะโหดก็ได้ละมั้งไม่รู้ล่ะขอไล่ตบหน่อยเถอะไม่แล้วเกาะเยอะจังอะแล้วคนส่วนใหญ่เขาอยู่เกาะไหนกันวะเกาะนี้ดูจากลางๆแล้วไม่มีแล้วคนส่วนใหญ่เขาอยู่ที่ไหนกันหนอโอ้เว้นแล้วไง Snow Island เหมือนผมจะซื้อโคมไฟมานะเอ้านี่ฮาคิเกาะไงแม่ต้องมาซื้อก่อนครับอาจจะเขาให้เลยแล้วกดตัวไหนหนอ อุ้ย โอ้โหอันนี้น่าจะเป็นฮาคิราชันครับซึ่งผมก็มีเหมือนกัน โอ้ฮาคิเกาะเฟียอยู่นะอู้โปแล้วเราอะ เฮ้ยเจอคนแล้วเจอคนแล้วขอจิ้มหน่อยเฮ้ยบินเร็วจังอะอยากสู้ด้วยอะผมต้องเปิด TP หรือเปล่าอะผมว่าผมก็เปิดนะหรือผมปิดไม่เป็นมอเรียเกิดที่ฮิลเลอร์พาร์คโอ้ได้ เอาเดี๋ยว โอ้ ผมโดนน้ำอะไรไม่รู้ครับอยู่ดีๆก็เด้งมาขนาดนี้ทิลเลอร์พาร์คเหรอทิลเลอร์พาร์คอยู่ไหนวะอ๋อนั่นไงนั่นไงแหมย้อยใจชักแค่ที่ตอนนี้ก็ไม่ได้ซึ่งจะว่าไปแล้วนอกจากที่เราจะมาเกียงคือแบบเขาก็ดูทำดีอยู่นะคุณเอ้ยไหนผมอยากไปดูโมเลียจังเลยโอ้โลกนี้ช่างสีหมวกซะเหลือเกินไหนอะไหนอะโมเลียเขากำลังตีกันอยู่ใช่ไหมคนต้องปาร์ตี้เขาเปล่าวะนี่ไอ้น้องพี่บีของโหดไอ้น้องหอกในตำนาน Give me 10 ruby or money please อุ้ยเอาของเท่ๆจากนั้นมาจากไหนอะ อุ้ยอะไรนี่อะไร skill อะไรอ่ะอันนี้อะไรฮะไหนโมเลียไม่เห็นมีโมเลียสักตัวเรามาไม่ทันอะดิอ๋อคือเรามาไม่ทันนี่เหรออ๋อจบเลยจบฮะโอ้เดี๋ยวมีของแจกตัวด้วยเว้ยเดี๋ยวเพื่อความเท่ครับผมขออนุญาตใส่หมดเลยกันซึ่งผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอันไหนคือมันโหดอ่ะ มันมี legendary หลายอันจังเลยอันนี้น่าจะโหดแหละ Snow Coat อันเนี้ยโอ้ เวอร์เกอร์เทมีเปล่าน้องฮะมีไหมลูฟี่ตัวจริงเปล่าเราอ่ะพี่เพื่อนแอดมินไงน้องอุ้ย mythical น่าจะโหดกับเปล่าวะใส่ Shadow Hat ด้วยเลยอ๋อคือผมใส่ได้แค่อย่างเดียวเองเหรอเอ้าโถ่เอ้ย โอ้เดี๋ยวมีคนเปิดฮาคิราชันใส่ผมเปิดแล้วเปิดคืนเลยโดนจะเอาใช่ไหมน้อง เฮ้ยแม่ย้อยเวแล้วไง นี่ดิรออะไรอ่ะ หิวฮะโอ้ มาดิน้องมาดิสวยเปล่าเฮ้ยเขาก็มีพอฟินิกเหมือนกันแฮะ เฮ้ยไม่ใช่พอฟินิกเหรอมันคืออะไรอ่ะ แย่แล้วผมจะตายขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ โหดอะไรอุ้ยทำไมเขามีของเท่ๆเยอะจังเลยฟะเดี๋ยวงี้ไม่ได้แล้วฮะงี้ไม่ได้แล้วบอกตามตรงไหนผมมีอะไรที่จะตบชาวบ้านเขาได้บ้างอะไรที่มันโหดๆอุ้ยอันนี้เลย Starlight เนื่องจากผมเห็นมันเป็น collectible คือเป็นสีดำอ่ะก็จะโหดกว่าอันอื่นแหละอ๋อแต่ผมต้องอัพ stat ดาบก่อนฮะ stat ดาบใช่ไหมตอนนี้ผมอัพ stat อะไรอยู่วะให้ผมรีได้เปล่าเนาะ 20 Robux ก็ได้อ่ะดาบแล้วก็ defense แค่นี้ละกัน What that ฮะอึ้งอะเดอึ้งอะเดคือจะตอบยังไงดีไอเราก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะมาไอ้น้อง PVP พี่พร้อมแล้วพร้อมบวกยังอ่ะ โดนเลย อ๋อ safe zone โอเคออกมา เฮ้ย skill ใช้ไงวะเฮ้ยตีไม่โดนคือเขาไม่อยากสู้กับผมเหรอ โอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยสู้เปล่าเป็นดาบน้ำแข็งอะไรเงี้ยครับแต่ทำไมฟันใครไม่ได้เลย Give me 10 ruby or money please คือดูเหมือนตอนที่เขาให้มาเพื่อผมเขาจะแบบห้ามเอาไปแจกคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ก็แม้ไอเราเป็นคนใจดีอะให้เขาสักหน่อยละกันนะช่วยกันนะเขาช่วยกันนะไหนๆก็เขาเป็นผู้เล่นแล้วช่วยกันเถอะเอาไป10 ruby นี่มันคือกี่บาทวะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ช่วยกันแล้วนะโอ้10 ruby นี่คือ100 กว่า Robux เลยเหรอโอ้ขอบคุณพี่ด้วยน้องพี่อุตส่าห์ให้10 ruby เนี่ยและนอกจากนั้นยังมีอะไรเท่ๆอีกไหมเดี๋ยวผลแมกมาที่เขียนว่า collectible นี่ผมจะเก็บไว้อันท้ายก่อนแล้วกัน status มีตันไหมอะไรเนี่ยผมไม่รู้แล้วว่าตอนนี้ดาบไหนโหดไม่โหดแต่อันนี้ก็น่าจะโหดนะเอ๊ะขวาเนี่ยเขาสู้กันอยู่เปล่าวะ สงสัยเราจะไม่ได้อยู่ที่เบลแล้วครับแต่อยู่ที่ฝีมือมากกว่าเดี๋ยวไอ้หนูนี่ยังไล่ขอโอ้โหเดี๋ยวไอ้หนูนี่ใช้เอฟเฟกต์อะไรอ่ะทำไมเป็นงั้นอ่ะเท่โคตรนี่ map อะไรเนี่ยผมไม่คิดเลยครับคือผมจะทำแบบได้เจ๊งขนาดนี้คือผมไม่จะด่าคือผมการนะครับแต่แบบมันเกินความคาดหมายผมไปเยอะเลยแบบที่จะแบบเนี้ยดาบนี่เหรอใช่ไหมใช่เปล่าวะเขาใช้ดาบอะไรอ่ะทำไมมันมีงั้นด้วยอ่ะอ๋ออันนี้เป็นน้ำอ่ะแต่เขาเหมือนเป็นน้ำแข็งมากกว่าผมไม่มีอ่ะแล้วเนี่ยหอกอะไรเอ่ย ไออย่างนอนี่ผลปีศาจนะฮะผลช็อปผลน่าจะผลไอ้บาร์กี้เดี๋ยวงี้ไม่ได้ละยังจะมาขอเจมอีกนี่ผมต้องใช้ผลมากๆผมครับในการต่อสู้กินเลยจะเอาใช่ไหมมาดูซิมันจะโหดแค่ไหนกันเชียวอันนี้คือผลระดับที่ซื้อไม่ได้ด้วยนะคือถ้าไม่โหดนี่ก็มีร้องเหมือนกันอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเอ้า เฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น โอ้โมเรียมาแล้ว เดี๋ยวฉันจะฆ่ากันอีกเหรอ แหมชีวิตก็เงี้ยนะครับบางทีเราก็โดนเข็นฆ่าบ้างโดนรังแกบ้างอะไรบ้างก็เรื่องธรรมดา แต่ครั้งนี้ผมจะไปช่วยเขาตีโมเรียแล้วครับเนื่องจากเราเกลียนคนมามากพอแล้ว ฝนมามาดาวตกนี่เลยนี่เลยตีเข้าบ้างไหมเนี่ยถามจริงเถอะ ไหนเอ่ยเอ้าตายแล้วเหรอฮะไม่นะไอ้นี่ยังขอของอยู่เลยเฮ้ยผมยังรู้เข้าไปนี่เขาใช้ของอะไรไม่โหดแท้อะสโนไม่ตัวจิ๋วงั้นอ่ะเดี๋ยวดาบ เขาใช้หมวกอันนี้หมวก อันนี้เหรออุ้ยอันนี้มันจะโหดแน่นอนแล้วก็ดาบใช้อันไหนเนาะดำๆเมื่อกี้อันไหนเนาะอันนี้หรือเปล่าใช้ดาบโยรุเลยแล้วกันไม่รู้ใช้อันไหนเฮ้ยนี่ยังขอของเจอเฮ้ยดูดิคุณผู้ชมคือผมไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรครับแต่เฮียแกคือโหดโคตรเลยแถมบินได้ด้วย เฮ้ยแล้วบินเร็วนะกะให้เขาบินข้างกลางอากาศเหมือนเขาไม่ได้อะเนี่ยเขาสร้างปีกสร้างอะไรบินข้างกลางอากาศได้ด้วย ขอหน่อยเถอะจังหวะแบบนี้นะขอหน่อยเถอะ ต้องโดนแล้วว่ะ โอ้ติดต้นไม้หมดเลย ไม่เห็นโดนเลยอะโอ้ผู้ชมฮะตอนนี้ผมเจอโอ้นั่นมันเจ้าทะเลนี่นา โอ้บ้านะแย่แล้วโดนสอยล่วงฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเอาใช่ไหมโดนแน่ไอ้น้องโดนมาหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยก็อาจจะโดนอยู่นะ ผมก็ตีโดนอยู่นิดหน่อยฮะคนนั้นเฮ้ยผลได้มาอยู่บนน้ำได้ด้วยโว้อันนี้แหละของโปรดเลย ฟันเลยก็แล้วกัน เจ้าทะเลเหรอไม่โหดไม่โหดแอดมินให้ของมาเยอะไม่โหดฮาคิราชันเลยกลัวไหม เพื่อนไปแอดมินไม่กลัวมาเลยเจ้าทะเลไม่โหดไม่น่ากลัวไม่จะตายเนี่ยผมจะตายก่อนแล้วไม่ถึงนะโอ้โหจะตายแล้วครับจะตายแล้วครับโอ้ยมีคนเขาจะทิกยืนแบบคนขอนไม้กันด้วยเว้ยอ๋อเขายืนบนขอนไม้กันได้ก็ไอเราก็ว่าอยู่ทำไมไม่มีใครตีกับเราเลยเหมือนผมตีไม่โดนเลยวะเขาต้องตีตรงไหนเนี่ยเหมือนผมตีไม่โดนเลยอ่ะ ตายครับ ซึ่งก็จริงบอกตามตรงว่าแบบนี้มีอะไรทำเยอะอยู่นะคือไม่ใช่แบบแค่ฟาร์มเบี้ยวเอาผลแล้วก็จบอ่ะคือดูจากของในเกมแล้วครับมันมีนู่นนี่นะให้ทำเลยคุณเอ้ยคือในระหว่างที่ใครไม่รู้จะเล่นแมปอะไรเนี่ยแล้วก็หาแบบพีเลยผมก็แนะนำแมปนี้เลยครับที่ขอ spoil ไว้ก่อนเราจะมี24ชั่วโมงในแบบนี้ก็ได้ก็อาจจะอาณาถ้าคุณต้องการก็อาจจะมีก็ได้ซึ่งถ้าใครอยากเข้ามาเล่นแมปเพื่อนผมก็เข้ามาได้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อเจอกันครับ bye